สิ้นปีครับ 31 ธันวาคม 2568 ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้วันสิ้นปีส่งท้ายปี 2568 มีข่าวด่วนครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณสัก 10 โมงฮะไทยปล่อยตัวทหารเขมร 18 นาย กลับประเทศเขาแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกมีข่าวออกมาบอกว่าอาจจะทบทวนการปล่อยตัว
ค่ะ
อาจจะชะลอการปล่อยตัวแต่ล่าสุดวันนี้ฮะ
โอ้โฮ
31 ธันวาครับปล่อยตัวแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดล่าสุดนะฮะเมื่อตอนสักครู่ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
วันนี้คือ 31 ธันวาคมนะครับบริเวณด่านบ้านผักกาดที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะทหารเขมร 18 นายได้รับการปล่อยตัวแล้วซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมก็เพิ่งจะฟังวิทยุ ข่าวก็ยังออกเลยบอกว่าทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยน่าจะมีการทบทวนแล้วก็เลื่อนการปล่อยตัวก่อนเดี๋ยวรอคุยข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าข่าวออกมาพร้อมกับคลิปฮะ
ค่ะ
ทางด้านของเพจ Army Military Force ได้โพสต์คลิปแล้วก็มีแคปชั่นข้อความนะครับบอกว่าด่วนเวลา 10:20 น.
อืม
ไทยปล่อยตัวแล้ว 18 เชลยศึกเขมรที่ด่านบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีเพจเขาใช้ข้อความนี้นะฮะตามรายงานระบุว่าทหารกัมพูชา 18 นายมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีก่อนหน้านั้นมี 7 นายขอให้ไทยช่วยทำฟันให้ก่อนส่งตัวกลับแต่ไทยปฏิเสธและแจ้งให้กลับไปดำเนินการที่บ้านเกิดของตัวเองเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูงและต้องทำตามเงื่อนไขการส่งตัวกลับระหว่างเดินทางกลับมีสื่อเขมรมาทำข่าวมาหลายสำนักเลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ค่ะ
18 นายที่ได้กลับประเทศในวันนี้มีสื่อมารอทำข่าวและถูกยกย่องเป็นฮีโร่เป็นวีรชนทหารกล้าของกัมพูชา อันนี้ก็น่าแปลกใจ
อืม
ฝั่งนู้นมีนักข่าวเขมรหลายสำนักมารอทำข่าว
ใช่
เขารู้ล่วงหน้าหรือเปล่าแล้วฝั่งเราไม่รู้เลยเหรอฮะ
หรือเขาก็อาจจะคาดการณ์ว่าพอครบ72ชั่วโมงของการหยุดยิงเขาก็มารอตามกำหนดเงื่อนไขเดิมหรืออย่างไร
แต่มันครบกำหนด 72 ชั่วโมงตอนเที่ยงตรงเมื่อวานนี้นะ 30 ธันวาถ้าเขามารอคือเขามารอตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานเหรอฮะแต่วันนี้เราเพิ่งจะปล่อยตัวไปอ่ะมันเลทมาเกือบจะ
ใช่
24 ชั่วโมงให้หลังด้วยนะ
อืม
ถูกไหมครับแต่ว่าสื่อฝั่งนู้นมารอทำข่าวนี่ยังไม่รวมกับการจัดรถบัสอะไรต่างๆมาตระเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับมันก็เลยเป็นสัญญาณแปลกๆอ่ะคนไทยงงฮะกับเหตุการณ์นี้เพราะเฮ้ย
ค่ะ
อะไรวะเนี่ยก็ไหนเมื่อวานกับวันนี้ยังมีข่าวออกมาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะชะลอหรือว่าทบทวนการปล่อยตัวเนื่องจากว่ากัมพูชายังส่งโดรนมาบินแถวตะเข็บชายแดนมันดูเป็นการยั่วยุละเมิดข้อตกลงที่เราเพิ่งจะตกลงคุยกันไปหมาดๆเองนี่นา
รวมถึงเมื่อ2วันที่แล้วขาที่11ของจ่าสิบตรีสุจินต์ตรงสัตโสมทหารไทยเสียขาที่11ไปท่านโฆษกวินไทยยังพูดอยู่เลยอะว่าไอ้เรื่องของการที่จะส่งทหารเขมรกลับประเทศอะอาจจะต้องทบทวนก่อน
แต่ทำไมวันนี้ชะไหนเลยจู่ๆทหารเขมร 18 นายกลับถึงบ้านกลับถึงแผ่นดินเขาแล้วคนมารอต้อนรับเมื่อกี้นี้จะเห็นบรรยากาศมีคนมาโอบกอดมาให้กำลังใจยกย่องเป็นฮีโร่
โอ้ นี่ก่อนเข้ารายการข่าวเที่ยงไม่กี่นาทีเองนะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับแล้วมีรายงานด้วยผมไม่แน่ใจนะถ้าหากว่าบาร์ข่าวพอจะขึ้นข้อความได้ทัน เห็นว่าฮุนมาเน็ตก็มารอต้อนรับด้วยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
อืม
มีข้อมูลรายงานว่าฮุนมาเน็ตก็คือนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาไปรอต้อนรับทหารเขมร 18 นายเหล่านี้ด้วยครับมีบางจังหวะไปตบไหล่เหมือนกับให้กำลังใจเป็นการต้อนรับกลับมาตุภูมิฮะ
ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะวันสิ้นปีที่เราก็ตกใจแล้วก็งงว่าอ้าวไหนตอนแรกบอกยังไม่ปล่อยแล้วทำไมจู่ๆเขาได้กลับประเทศกันแล้ว คุณผู้ชมครับความสงสัยทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดี๋ยววันนี้ต้องรอติดตามนะฮะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะออกมาแถลงชี้แจงอย่างไรบ้างแต่เบื้องต้นที่ชี้แจงมาแล้วก็คือทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยครับ ร่อนแถลงการออกมาครับโพสต์ในเว็บไซต์4ข้อหลักๆครับข้อแรกบอกว่าวันนี้31ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาฝ่ายไทยได้ส่งทหารชาวกัมพูชา18คนที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวกลับสู่มาตุภูมิเป็นการดำเนินการตามข้อที่11ของถ้อยแถลงร่วมระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งลงนามกันไปในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปสมัยพิเศษ
ค่ะ
ครั้งที่ 3/2568 เมื่อ 27 ธันวาคมก็คือที่ประชุมกันรอบล่าสุดก่อนที่จะลงนามข้อตกลงหยุดยิงมีผลตอนเที่ยงตรง
อา ค่ะ
27 ธันวาใช่ไหมฮะ ถัดมาครับข้อที่ 2 ชี้แจงบอกว่าทหารกัมพูชาทั้ง 18 คนถูกควบคุมตัวโดยทางการไทยทหารเหล่านี้ได้รับการดูแลตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาเจนีวาปีคศ 1949 และหลักเกณฑ์รวมถึงแนวทางในการปฏิบัติด้านมนุษยธรรมของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ
ค่ะ
ก็คือชี้แจงว่าเราดูแลพวกเขาตามหลักกติกาสากล
รวมถึงข้อ3ก็ระบุนะ
ข้อ 3 การส่งกลับทหารกัมพูชาสอดคล้องกับอนุสัญญาเจนีวาเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อเชลยศึกซึ่งไทยเนี่ยตรวจสุขภาพก่อนส่งกลับแจ้งให้ทราบถึงสิทธิต่างๆตามอนุสัญญาเจนีวาระบุเพื่อเป็นการประกันได้ว่าการเดินทางกลับมาตุภูมิก็คือกลับแผ่นดินประเทศบ้านเกิดเขาเนี่ยเป็นไปด้วยพื้นฐานของความสมัครใจ
ค่ะ อืม
ปลอดภัยมีศักดิ์ศรีและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC ชื่อย่อหน่วยงานเขานะ
ค่ะ
แจ้งครอบครัวทหารกัมพูชาได้ทราบถึงการเดินทางกลับในวันนี้ด้วย
อืม
นอกจากนี้ ICRC และคณะสังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ก็ร่วมสังเกตการการส่งกลับในวันนี้ด้วย หมายความว่าอะไรครับ
คือก็แปลว่ารู้สิ
ทางนู้นรู้ก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่ามีการประสานไปแจ้งครอบครัวทหารเหล่านี้
เออ AOT รู้
นักข่าวฝั่งนู้นรู้
เออ
รถบัสต่างๆมา ฮุนมาเน็ตมาร่วมแจมในการที่จะต้อนรับโอบไหล่ตบไหล่เมื่อกี้นี้คือฝั่งนู้นรู้หมดเลยแต่คนไทยหลายคนไม่รู้เหรอฮะ เอ้าทำไมเป็นแบบนั้นนะครับคนไทยรับรู้แค่ว่ายังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยชะลอไปก่อนเพราะเขมรยังมีบินโดรนมาเข้าข่ายยั่วยุยังเป็นปฏิปักษ์ต่อความปลอดภัยความมั่นคงและทำไมวันนี้ปล่อยแล้วล่ะครับงงเลย
ค่ะ
ข้อที่4คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมไทยบอกอย่างนี้การส่งทหารทั้ง18คนกลับกัมพูชาสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของไทยที่จะเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับกัมพูชาและเป็นการแสดงถึงการยึดมั่นในอนุสัญญาเจนีวาคศ 1949 และหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศของไทยโดยไทยหวังว่ากัมพูชาจะตอบสนองเจตนารมณ์ดังกล่าวด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรมเพื่อส่งเสริมสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศต่อไปเราหวัง ความเชื่อใจจากกัมพูชาเราก็เลยเหมือนใจแลกใจอ่ะเราดำเนินการแบบนี้ก็หวังว่าเขาจะปฏิบัติตามแล้วก็ใช้ใจแลกใจกลับมากับฝั่งเราแต่ ที่ผ่านมาคนไทยก็มีคำถามครับบอกว่าเอ๊ะเราเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อเสนอของเขาหลายต่อหลายข้อ
ค่ะ ใช่สิ
ครบ72ชั่วโมงเมื่อวานเที่ยง30ธันวาเรายังไม่ส่งในทันทีแต่เรามาส่งวันนี้คล้อยหลังมาเกือบ24ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ที่เราขอกัมพูชาไปเขาทำอะไรให้เราบ้างอ่ะเก็บกู้ทุ่นระเบิด
เขายังไม่เห็นทำเลยตั้งแต่ไม่ใช่รอบนี้ด้วยนะตั้งแต่รอบที่แล้วยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวของกัมพูชาแต่ไทยก็ยังคงเก็บกู้ไปเรื่อยๆอ่ะ
งดเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์
แล้วที่เราอ่านข่าวกันทุกวันคืออะไรอ่ะเพจต่างๆที่แบบไปดูภาพมาเราเห็นว่าทหารเขมรมีการเติมอาวุธเติมกำลังคนอยู่ตลอดคืออะไรอ่ะ
ยุติการใช้กำลังความรุนแรงในทุกรูปแบบด้วยความจริงใจและทำต่อเนื่องให้เห็นผลเป็นรูปธรรม มีไหมที่เราเสนอไปที่เราขอไปกัมพูชาทำอะไรให้เราบ้างในช่วงที่ผ่านมาคุณน้ำแข็งและคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่ามันมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
เห็นว่ามีรถบัสหลายคันไปรออยู่ด้วยนะฮะล่าสุดครับรถบัสเขาไปจัดเตรียมรอเอาไว้ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าไทยจะปล่อยวันนี้แต่มันมีสัญญาณรถบัสมารอนักข่าวมารอมีคนมารออยู่แถวด่านบ้านผักกาดที่จันทบุรีนั่นไงสัญญาณมาเสร็จแล้วปั๊บช่วงสายๆไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาย้อนกลับไปดูบรรยากาศตอนที่รถบัสมารอรับครับ นี่แหละครับรถบัสมารอนักข่าวมารอครอบครัวทหารเขมรมารอ ฮุนมาเน็ตมารอแต่ฝั่งเราคนไทยหลายคนยังงงอยู่เลยว่า
ค่ะ
เขาปล่อยวันนี้เหรอตกลงอ่ะข่าวออกมาตอนไหนเหรอกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงแล้วเดี๋ยวรอดูหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องว่าจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมยังไงกับคำถามที่วันนี้คนไทยก็สงสัย
ใช่
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
บางคนเปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐมาในวันสิ้นปีแบบนี้นี่ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะถึงขั้นแบบฮะแล้วก็หันมามองหน้าจอเอาแหละคุณผู้ชมถ้าเกิดมันมีความเคลื่อนไหวอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวในข่าวเที่ยงไทยรัฐจนกว่าจะ 13:30 นเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะแต่อันนี้ที่จะเปิดให้ดูย้อนกลับไปก่อนที่จะมีการเจรจาหยุดยิง72 ชั่วโมงอยากให้เห็นค่ะว่าทหารไทยที่ผ่านมาสู้สุดใจปฏิบัติการทหารกล้าทหารม้าขับรถถังฝ่าดงกระสุนไปยึดคืนผืนแผ่นดินไทยก่อนจะปักธงชาติไทยและบอกให้รู้ว่าแผ่นดินของประเทศไทยค่ะ
ครับ